Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง เอส เจ GARAGE ครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วครับ ไม่ได้มาทำรถครับ แต่จะมาสาธิตนะครับการพับเบาะนะครับทำยังไงนะครับ ให้ผมกับแฟนนะครับสองคนเวลาออกทริปแล้วไปนอนได้ในรถนะครับนะครับผมหลายๆคนสงสัยมากๆเลยครับว่าผมพับเบาะกันยังไงนะครับ วันนี้เอาแบบชัดเจนเลยนะครับ ผมจะพับเบาะออกมานะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ พับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาลงมานะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเอาสิ่งของที่วางเกะกะนี้ออกก่อนนะครับ โต๊ะเอยหรือจะเป็นแผ่นรองนอนรองนอนรองนั่งเนี่ยนะครับ เอาออกก่อนเลย คราวนี้นะฮะเราก็จะทำการเลื่อนเบาะไปด้านหน้าให้สุดแบบนี้นะฮะ เปิดแผ่นไม้ขึ้นครับผม ถอดหัวหมอนออกนะฮะเอาหัวหมอนมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ปรับเอนเบาะนะครับ ให้ลงไปสุดๆแบบนี้เลยครับ นี่ฮะมันจะพอพอดีนะฮะกับตัวโครงไม้ที่ผมตัดไว้นะครับ อันนี้ฮะมันก็จะเริ่มราบแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาแผ่นไม้ปิดวางลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ด้านซ้ายนี่คือได้แล้วฮะหนึ่งด้านนะครับ แฟนผมก็จะนอนฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าฝั่งที่สองนี่ก็พับยังไง ก็เหมือนเดิมแล้วครับ เหมือนเดิมเลย ถอดหัวหมอนออกนะครับผม เอาวางไว้นะครับ เลื่อนเบาะมาด้านหน้า เปิดแผ่นไม้ขึ้นนะฮะ ปรับเอนนอนนะครับ เอาให้สุดเหมือนกันนะครับ สองด้านเลยแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ เราก็จะได้พื้นที่แบบนี้นะครับ โล่งๆ กว้างๆ แบบนี้แหละครับ ปิดพื้นไม้ลงมาแล้วครับ มันก็จะกลายเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ ย่อมๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะสามารถทำกิจกรรม จะนอน จะนั่ง จะเล่นอยู่ในรถได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กว้างมากเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าผมนอนยังไงนะครับ นี่ครับ ก็วางผ้านะครับ หรืออาจจะเป็นเบาะ หรือเป็นวัสดุอะไรนุ่มๆนะครับ หนุนไว้ตรงที่นั่งตรงนี้นะครับ นี่ ปูแผ่นรองนอนเลยครับ ตอนนี้ผมมีแผ่นรองนอนอยู่แค่หนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวซื้อเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้นอนสบายทั้งคู่เลยนะครับ ไอตัวที่เราไปหนุนไว้เมื่อกี้นะครับ จะช่วยทำให้เราแบบเออพักเหยียดขาได้ดีขึ้นนะครับ จะได้ไม่รู้สึกว่าเออมันบุ๋มลงไปมากเท่าไหร่ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไป adapt ดัดแปลงได้นะครับ นี่ฮะนั่งได้นะครับ นอนได้ ผมจะสาธิตเอาเท้าไปด้านนู้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซีเรียสว่าเออด้านนู้นเป็นด้านพวงมาลัยหรือจะมีพงมีพระ ก็เอาเปลี่ยนหัวมาทางด้านนี้ก็ได้นะครับ นอนได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะนอนเหยียดเท้าสบายมากๆเลยนะครับด้วยความสูงของผมนี่ผมเป็นความสูงแบบมาตรฐานชายไทยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ก็สามารถนอนเหยียดยาวๆแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งด้านขวาบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ผมก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ย้ายย้ายมาดูนะครับ นี่ขยับมาแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะว่าตรงปลายเท้าเมื่อกี้นี่จะเหลือพื้นที่อยู่พอสมควรครับ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งคืบเลยนะฮะเนี่ยสบายมากครับ เหยียดยาวๆแบบนี้นะครับ หัวก็ไม่ติดด้วยนี่ ผมจะลองนอนให้ดูนะครับนี่ฮะมันเหมือนกับว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับเอ่อผมก็ไม่ได้ดูเอ่อขนาดความยาวภายในภายในตัวรถหรือว่าภายในห้องโดยสารอะไรของเขาว่ามันเท่าไหร่ไม่ได้วัดนะครับ แต่ก็เอาตัวของเราเนี่ยแหละวัดวัดเลยนะครับนี่นะฮะเหลือประมาณเกือบประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับอ่ะดูทางอีกมุมมองนะครับว่านอนแบบจากด้านฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ย้ายไปฝั่งขวาเป็นยังไง นี่เลยครับ ไม่ต้องเช่าโรงแรมเลยครับนี่ถ้าอากาศดีๆนะครับ อย่างโซนที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเชียงใหม่นะถ้าเกิดว่าไปนอนตามอุทยานหรือว่าแหล่งธรรมชาติเนี่ยอากาศตอนคืนค่อนข้างเย็นสบายมากครับแทบไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะครับคราวนี้นะครับผมจะนอนได้ทั้งสองคนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คลายข้อสงสัยว่าเออมันนอนได้จริงๆเหรอนี่คลิปนี้น่าจะช่วยคลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆได้ครับว่าสวิฟคันน้อยๆแบบนี้นะครับ Eco Car นะครับก็สามารถนอนในรถได้ครับผม แต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ว่าสถานที่จอดของเพื่อนๆนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ หาที่ปลอดภัยจอดนอนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกัน ส่วนจะไปปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนั้น แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.